สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้า วัน วันที่ยี่สิบสาม วันพฤหัสนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเพื่อนเพื่อนหลายท่านนะครับ เขาก็ อยากปลูกอ้อยสิงคโปร์โบราณแต่เขาก็ว่ามันปลูกยากนะครับท่อนพันธุ์ได้ไปส่วนใหญ่แล้ว แทบจะไม่เกิดนะครับสมมติสั่งไปร้อยตานี่เหลือประมาณสักไม่ถึงสิบตาอย่างนี้ก็มีบางท่านนะครับ วันนี้ผมก็เลยมา มาคุยมาพูดกันนะครับ วิธีที่ผมใช้อยู่ นะครับอันนี้ นี่ครับอ้อยเป็นอ้อยสิงคโปร์ครับนี่ครับนะครับ อ้อยเหลืองสิงคโปร์โบราณก็เป็นปลายยอดมันครับนี่ครับ อันนี้ผมก็ว่าจะเอาไปปลูกนะครับก็เลยชำไว้ในในกล่องแบบนี้ อันนี้ก็เป็นท่อนพันธุ์เล็กๆหน่อยแต่ก็ใช้ได้อยู่ครับ สังเกตไหมครับว่าตามันเนี่ยจะตุ่มๆก่อนนะครับตามันจะตุ่มก่อนเห็นไหม แต่รากมันไม่ออกเลยครับ บ่มไว้ออกก็มาเล็กๆน้อยๆกันนะออกมาจิ้ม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 เนี่ย อ้อยชนิดนี้เป็นอ้อยที่ออกรากออกช้าถ้าบ่มนะเป็นอ้อยที่รากออกช้า ซึ่งเราจะปลูก เขายังไงให้รอดให้ให้นั่นก็คือบ่มเนี่ยขนาดนี้ก็ คิดว่าเอาไปเอาไปชำใส่นั่นไว้ได้เอ่อในแปลงได้แล้วครับ ซึ่งอ้อยชนิดนี้ถ้าเราฤดูเนี้ยนะถ้าสมมุติเราตัดสั้นเนี่ยมันจะไม่เกิดนะครับมันจะเน่าซะก่อนฤดูหนาวอากาศที่ว่าอุณหภูมิมันต่ำกว่าอุณหภูมิปกตินะครับ มันจะเน่าก่อนที่ว่ารากมันจะออกผมถึงตัดแบบนี้ครับระยะคือสามข้อครับสามข้อสำหรับอ้อยชนิดนี้แต่หน้าร้อนนี่ตัดสองสองข้อก็ได้ครับมันก็เกิดแต่หน้าหนาวเนี่ย มันเกิดยากนะครับแต่ทำไมถึงต้องปลูกหน้าหนาวครับ ที่ปลูกหน้าหนาวก็เพราะว่า ความชื้นในดินมันยังมีอยู่ครับซึ่งว่าเราจะลดน้ำเราไม่ต้องลดเยอะถ้าเราไปปลูกในฤดูร้อนเนี่ย เราต้องใช้น้ำปริมาณมากนะครับ ซึ่งลดน้ำเท่าไหร่ก็แห้งก็แห้งนะครับซึ่งช่วงนี้ดินมันยังมีความชื้นอยู่ก็เลยต้องเร่งรีบปลูก สมมติผ่านไปสมมติเดือนไปปลูกเดือนเมษานี่ดินแห้งมากแล้วครับ ซึ่งซึ่งซึ่งว่ามันก็บางยากมันลำบากเรื่องน้ำนี่ครับซึ่งน้ำของผมก็ไม่ใช่ว่าน้ำคลองน้ำอะไรไม่มีผมก็ใช้น้ำประปา ซึ่งจะต้องเสียค่าน้ำประปาซึ่งวันหนึ่งถ้าเกินวันละหนึ่งร้อยบาทมันก็ไม่คุ้มนะครับการทำเกษตร ผมก็มาพูดถึงว่าเรื่องอ้อยชนิดนี้ครับนี่ครับขนาดไหนที่จะเอาไปชำได้ครับแบบนี้ อันแบบนี้มีโอกาสที่ว่าตามันมันนิ่มมากครับโอกาสมันจะหักได้ถ้าเราไปชำแบบนี้ก็ไปชำได้แล้วครับ อันนี้ผมก็เด็กสักพักก็จะเอาไปชำไปทำแปลงก่อน นี่ครับเห็นไหมครับมันมันตามันออกก่อนที่ว่ารากมันจะออกครับสิงคโปร์ถ้าว่าเราบ่มไว้นะ มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งแบบนี้ก็ชำลงได้แล้วเราไม่ต้องให้รากรอให้รากออกนะครับ อ้อยสิงคโปร์ เราก็เพียงว่าให้ตามันโผล่ขึ้นมาข้างนั้นนะมีตุ่มๆแล้วเราก็ ไปตีดินให้แฉะแล้วก็แบบแบบไปแบบแบบดำนานะครับแบบไปวางเรียงเรียงเรียงท่อนพันธุ์ตีให้เละเนี่ยนะ แล้วก็ใส่น้ำให้แฉะแฉะแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ไปเรียงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับนี่ว่าผมไปชำไว้เมื่อสักครู่ครับ อันนี้ก็คืออ้อยสิงคโปร์มันต่างกับอ้อยชนิดอื่นเพราะว่าอ้อยชนิดอื่นเนี่ยรากมันจะออกก่อนนะครับในนี้ผมก็บ่มไว้ นี่ครับแบบนี้ รากมันจะออกเยอะมากเห็นไหมครับอันนี้เป็นอ้อยสายน้ำผึ้งเกษตรศาสตร์ครับผมก็มาบ่มไว้คือเขาสั่งท่อนพันธุ์ไว้ทีนี้มันเหลือผมก็เลยจับมาบ่มไว้ รากออกเต็มเห็นไหมครับ อันนี้บ่มพร้อมกันนะครับแต่สิงคโปร์ไม่ออกเลยครับเห็นไหมครับนี่บ่มพร้อมกัน ไม่ออก แต่เจ้านี้ออกเต็มหมดเลยเห็นไหมครับอันนี้เดี๋ยวก็ไปลงแปลงแล้ว แต่แต่แบบเนี้ยอ่อนๆเนี่ยมันโอกาสมันจะตายเนี่ยนี่หักนะมันหักง่ายแบบนี่เห็นไหม นี่แบบอ่อนๆนี่มันหักง่ายเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนึง อันนี้ก็น่าจะได้สัก สองตาแล้วมั้งอันนี้อยู่ในนี้ อันนี้หนึ่งอันนี่หนึ่งอันสอง ยาวได้สี่ตาแต่น่าจะได้สักสองนะสาม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับที่ผมชำไว้ที่ว่าเราเอ่อ บ่มแล้วนะครับผมบ่มเป็นเวลาหกวันนะครับที่บ่มไปเมื่อสักครู่นี้หกวัน ซึ่งแช่น้ำคืนหนึ่งแล้วก็ไปบ่มไว้ ก็มาผึ่งให้แห้งก่อนนะ ครับต้องผึ่งให้แห้งก่อนมาตั้งผึ่งให้มันแห้ง ไอ้เรื่องความชื้นไม่ต้องกลัวครับในกล่องเดี๋ยวเวลานั้นมันมีความอบอุ่นไอของ ของเนนของลำอ้อยที่มันมีน้ำอยู่มันก็จะระเหยออกมาในกล่องเองนะครับ ถึงถึงเราว่าถ้าเรากลัวว่าแห้งเราก็ใช้ผ้า ชุบน้ำบิดนะครับหมาดๆแล้วก็คลุมไว้ นี่ครับเพิ่งว่า ซึ่งผมบ่มแล้วนี่ รากมันไม่ออกนะครับดูครับแต่ว่าตามันออกครับเห็นไหมครับมันต่างกับอ้อยชนิดอื่นครับอ้อยสิงคโปร์นี่ตามัน เต่งเต่งแล้วซึ่งผมก็มาทำในลักษณะนี้ครับทำดินให้แฉะแฉะ แล้วก็เอาท่อนพันธุ์มาเรียง ผมก็มาเรียงไว้ตรงนี้ครับ บริเวณนี้เราก็ปลูกอ้อยไปแล้ว แต่ทีเนี้ยเราก็มันหมดที่ครับก็เลยต้องมา มาชำไว้แถวนี้ เพราะมันได้ไม่เกะกะอย่างอื่นซึ่งว่าอีกสัก อันนี้ก็สิบห้าวันนะครับก็คงจะเอาไปลงหลุมได้แล้ว อ้อยเนี่ยเราอย่าปล่อยให้มันเกิน อย่าให้มันเกินหนึ่งเดือนครับแล้วก็รีบเอาไปลงหลุมนะถ้าเราลงถ้าเรามาลง เอ่อเรามาลงชำอย่างนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับที่ผมชำเกินหนึ่งเดือนคือสองเดือนนะครับ มันจะมีลักษณะอย่างนี้ครับ เราก็มาเล่ามาสู่กันฟังนะครับที่ว่าอันไหนมันดีมันไม่ดี ลักษณะที่ว่าเราเรามามาเมื่อเมื่อมันเกินสองเดือนแล้วเราจะผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเดินมาดูกันครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะแห้งครับ คือ สาเหตุมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่า รากมันเนี่ยมันแก่นะ เราปลูกจนมันรากมันแก่เกินอ่ะ พอรากมันแก่เกินเราไปขุดขึ้นมาเนี่ย เอ่อน้ำมันเอ่อน้ำในท่อนพันธุ์ก็ไม่มีรากก็หากินไม่ได้ เพราะมันเป็นรากแก่ รากมันแก่เกินอ่ะ มันถึงได้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วก็จะ ถ้าจะกระเตื้องขึ้นมาก็ไม่ไม่ค่อยดีครับอันนี้เดี๋ยวผมจะปลูกใหม่นะครับ ก็ตอนนั้นก็คือไม่มีเวลาครับก็เลยปล่อย ปล่อยไปก็ว่าจะขุดก็ไม่ได้ทำสักทีก็เลยมาย้ายเอา จนว่ามันอายุเกินไปอะครับแก่เกินไป ก็เลยได้ผลลัพธ์มันเป็นอย่างนี้ครับที่ผมเอามาซ่อมในในแปลงเนี้ยมันก็ไม่กี่กอหรอกครับ ดูไอ้พวกนี้ครับที่ผมเอามาที่ผมชำไว้สิบห้าวันนะครับนี่เห็นไหมครับเขียว ไอ้พวกนี้มันยังเขียวสดอยู่เลยคือเราชำไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันประมาณสองเดือน นะครับชำนานแล้วสองเดือนผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างนี้ ซึ่งผมก็ว่าการย้ายอ่ะอย่าไปย้าย กี่ใบก็ช่างอ่ะผมว่านะไม่น่าจะเกิน เอ่อ ครึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนนะครับเต็มเต็มที่ก็อย่าให้เกินหนึ่งเดือน ถ้าเป็นไปได้อะแค่ว่ามันโผล่มาสักข้อมือหนึ่งก็เอามาใส่หลุมได้แล้วครับไม่ต้องรอให้มันใหญ่นะให้รากมันพอมีบ้างนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมทำไว้สิบห้าวัน นะครับ พอมันแตกมันก็รอดทุกหลุมครับถ้าแบบเนี้ยเห็นไหมครับ อันนี้คืออ้อยสิงคโปร์ครับเหลืองสิงคโปร์ซึ่งว่าผมจะ ปลูกแล้วผมเป็นทุกหลุมครับนะครับนี่เป็นทุกหลุมไม่ตายครับ ส่วนไอ้เวลามันอายุมากเกินอ่ะแล้วเราก็ย้ายมาเนี่ยมันก็โอกาสมัน มันแทบไม่มีน้อยมาก ผมก็นึกว่าถ้าสมมติชำอ้อยมันต้องมีเวลากะเวลามันให้ได้ เอ่อเหมาะสมกับมันอ่ะอย่าให้นานเกินนะครับ อย่าให้นานเกิน เร็วเกินนี่ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ก็ย้ายไปได้แล้วครับนี่ประมาณปลูกแบบนี้ครับแบบนี้ก็ย้ายลงหลุมได้แล้ว แบบนี้ก็รอดนะครับแบบเนี้ย ครึ่งว่ารากมันยังเป็นหญ้าขาวๆอยู่มันพร้อมที่จะไปต่อนะ พอเราตีดินมันเละๆเราไปแบบปลูกแบบดำนาแล้ว รากมันก็จะห่อหุ้มพอดีอะ เวลาเราไปปลูกมันก็จะง่ายแล้วมันก็ ไม่ชะงักไม่งันแล้วก็มันจะพุ่งพุ่งพุ่งไปเลย ก็มาคุยกันครับวันนี้ก็มีการปลูกอ้อยแบบของแบบของผมนะครับซึ่งใครมีวิธีดีนี้ดีกว่านี้ก็ ลองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ซึ่งผมมาลองมาหลายวิธีแล้ววิธีนี้ดีที่สุด แล้วตัดท่อนพันเนี่ยตัดประมาณนี้ครับสามท่อนนี้ครับดีที่สุดในฤดูนี้นะแต่ถ้าฤดูฝนฤดูร้อนอ่ะมันก็พอได้อยู่สำหรับอ้อยสิงคโปร์ มันเป็นอ้อยที่ปลูกค่อนข้างจะยาก ต้องตัดตรงนี้ซึ่งผมก็มีท่อนพันธุ์นะครับ อาจจะส่งไปบางครั้งก็เป็นสองท่อนมั่งอะไรมั่ง คือ ถ้าราคาสามแบบแบบนี้มันก็จะขึ้นราคามันก็เปลี่ยนไปนะครับ ก็มาคุยกันก่อนก็ได้ ถ้าใครจะเอาแบบนี้นะครับ ราคามันก็มีของมันอยู่ ใครสนใจก็ถามมานะครับ การซื้อขายอ้อยมันก็ต้องมีการลงทุนทั้งคู่เราก็ต้องมาลงทุนค่าน้ำค่าอะไรนะครับ จะ กว่ากว่าจะได้ท่อนพันธุ์มา กว่าจะได้ท่อนพันธุ์ไปขาย นี่มันก็เสียบไว้อย่างนี้อันนี้ก็เสียบไว้อย่างนี้ครับ อย่าไป เอ่อ ใช้วิธีนี้เลยครับอย่าไป เอ่อปลูกเร็วอย่าไป เอ่อแบบอ้อยแหละอย่าไปไว้ใจว่าโอ้เดี๋ยวปลูกเมื่อไหร่ก็ได้อ้อยปลูกง่ายๆ ไม่ง่ายนะครับสำหรับอ้อยเนี่ย ถ้าเราปลูกเป็นข้อท่อนยาวๆมันก็ถ้าเรามีพันธุ์เยอะๆมันก็ไม่เป็นไรถ้าเรามีพันธุ์น้อยๆเนี่ย มันก็ต้องคิดให้ดี ไปก็ต้องซื้อมาใหม่พันธุ์ซื้อมาเรื่อยๆครับ เออ ก็คุยก็ทักก็ถามกันมาแล้วนะครับคลิปนี้ก็มีอะไรพอจะได้คุยกัน ไปแล้วใครสงสัยอะไร ถ้าเออ <coughs> เป็นประเด็นนะครับที่ว่าสงสัยก็มาถามนะครับผม ก็ดูอ้อยกันไปก่อนแล้วก็ช่วงนี้ก็ ไม่มีอะไรก็แค่นี้ก่อนนะครับผม พูดไปก็เลอะเทอะไปเรื่อยแล้วสวัสดีครับ